สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาถักแบบนี้นะคะ ดอกเดซี่แบบนี้เลย นี่เอาไว้ตกแต่งกระเป๋านะคะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะก็มีไหมสองสี แล้วก็มีตัว marker ตัวเข็มกรรไกรนะคะ ส่วนเข็มถักเราใช้เบอร์นี้นะคะ ก็เข็มถักขึ้นอยู่ที่ว่าคุณใช้ไหมอะไรนะคะ ถ้าใช้ไหมเส้นใหญ่ก็เปลี่ยนเข็มนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มถักกันเลย ค่ะ เราก็จะขึ้นโซ่นะคะ เราจะขึ้นโซ่สองโซ่ หนึ่ง สอง แล้วเราก็จะถัก X หกครั้งลงในห่วงนี้นะคะ ห่วงในหลักแรกเลย แบบนี้ แล้วหลักแรกเราก็มาร์กเอาไว้นะคะ จะได้จำได้นะคะว่าเราเริ่มตรงไหน เริ่มตรงไหนก็จะจบตรงนั้นนะคะ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า แล้วก็ครั้งที่หกนะคะ แล้วก็ดึงตัว marker ออก แล้วก็เชื่อมกับหลักที่เราดึงออกเมื่อกี้เลย แล้วก็ดึงผ่านไปเลยนะคะ ต่อไปแถวที่สองนะคะ ก็ขึ้นโซ่หนึ่ง เราจะถัก V นะคะ ทั้งหมดหนึ่งรอบ เราจะถัก V ก็คือนี่หนึ่งครั้ง X ก็คือ X สองครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ กลัวจำไม่ได้ก็มาร์กเอาไว้นะคะ หลักแรก ถัก V ค่ะ ถัก V หกครั้งนะคะ แล้วก็ดึงออกนะคะ แล้วก็เชื่อมตรงนี้เลย ก็จะได้แถวที่สอง แถวที่สามนะคะทุกคน เราจะขึ้นโซ่หนึ่ง แถวที่สามก็คือ สอง เอ็กซ์ วี นะคะ ทั้งหมดสี่ครั้ง สี่ชุด โซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X แบบนี้ แล้วก็มาร์กเอาไว้ค่ะ ใครกดจำไม่ได้ก็มาร์กเอาไว้นะคะ แล้วก็ หนึ่ง X แล้วใช่ไหม แล้วก็ครั้งที่สอง แล้วหลักต่อไปถัก V ถัก V นะคะ แบบนี้ก็จะได้ หนึ่ง สอง แล้วก็ V ก็ทำเหมือนเดิมเลย หนึ่ง สอง แล้วก็ V หนึ่ง สอง แล้วก็ V แล้วก็ชุดสุดท้าย หนึ่ง สอง แล้วก็ V ค่ะ จากนั้นก็ดึงออกนะคะ แล้วก็ จบงานแบบนี้ แล้วก็ตัดไหมออกค่ะ เปลี่ยนสีนะคะ ก็ดึงออกแบบนี้เลย ค่ะ ต่อไปเราจะถักส่วนกลีบนะคะ ก็ขึ้นโซ่หนึ่งที่ไหมสีขาวนะคะ จากนั้นเราก็จะ ถัก เกี่ยวไหมเข้ามา แบบนี้ เราจะขึ้นโซ่สาม โซ่สามแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะถักพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ พอสองคอนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็แทงลงในหลักเดียวกันกับโซ่เลย แบบนี้ แล้วก็ดึงขึ้นมา ปล่อยออกทีละสอง แบบนี้ ปล่อยออกทีละสองนะคะ อันนี้ก็ได้ละหนึ่ง แล้วก็หลักต่อไปพันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ลงหลักต่อไป ปล่อยสอง ปล่อยสอง ปล่อยสองนะคะ ทำอีกครั้งหนึ่ง ลงในหลักเดิม ปล่อยสอง ปล่อยสอง ปล่อยสองนะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็ แทงลงตรงนี้ แทงลงในหลักถัดไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็คือโซ่สามนะคะทุกคน แล้วก็พอสองคอหนึ่งครั้งลงในหลักเดียวกันกับโซ่ แล้วก็หลักต่อไปพอสองคอสองครั้งนะคะ ลงในหลักเดียวกัน แล้วก็โซ่สามนะคะ ลงในหลักถัดไป หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ค่อยๆทำ ต่อไปนะคะ โซ่สาม เหมือนเดิมเลย พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงในหลักเดียวกันกับโซ่นี้นะคะ ปล่อยออกทีละสองเส้นนะคะ หนึ่ง สอง สอง แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง หลักถัดไป ไหมที่เหลือด้านล่างก็ถักทับไปเลย นี้ ปล่อยสอง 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 ก็จะได้แบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวหลักนี้ทำใหม่ โซ่สาม ลงในหลักถัดไป แล้วก็ลอดห่วงออกมาเลย แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ สอง สี่ หก แปด แปดกีบ ทำแบบเดิมเลยค่ะ โซ่สาม พันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงในหลักเดียวเดียวกันกับโซ่ ปล่อยสอง ปล่อยสอง ปล่อยสองนะคะ หลักต่อไป เนี่ย ปล่อยสอง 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 พันหัวเข็ม ปล่อยสอง ปล่อยสอง ปล่อยสองนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็หลักถัดไปนะคะ ค่ะทุกคนจากนั้นเราก็ไปเย็บเก็บไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เอาไว้ไปตกแต่งกระเป๋านะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ